สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง KinGGaKong นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนที่ 205 ยออุนแปลกใจที่ซาฮินกำลังคิดจะจับเขาเป็นตัวประกัน แต่เพราะเขารู้ว่าเขาถูกล้อมแล้ว และดูเหมือนว่ามันคงเป็นวิธีเดียวที่จะรอดออกไปได้ ตัวประกันเหรอ เจ้าคิดว่าจะทำได้งั้นเหรอ เฮ้อ ข้าไม่มีเวลาพูดพร่ำทำเพลงแล้ว จากนั้นซาฮินก็พุ่งเข้าโจมตียออุนและใช้วรยุทธ์หมัดที่ใช้ปานรูปแบบหนึ่งที่ไม่เคยใช้มาก่อน วรยุทธ์นี้มันเป็นกระบวนท่าที่2ของวรยุทธ์เทพดาบ แม้มันเป็นวรยุทธ์ดาบแต่กลับมาใช้งานกับหมัดได้ และพลังยังใกล้เคียงกันอีก สุดยอดไปเลยยออุนเริ่มตระหนักว่าการที่เขาจะป้องกันวรยุทธ์หมัดที่ทรงพลังขนาดนี้ เขาต้องใช้วรยุทธ์ที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากัน จากนั้นยออุนก็เตรียมเปิดใช้วรยุทธ์ 24 กระบี่มารกระบวนท่าที่ 4 วรยุทธ์ของทั้งสองเข้าปะทะกัน มันเร็วจนคนทั่วไปมองตามไม่ทัน บ้าชัดๆ เมื่อยออุนใช้วรยุทธ์เขากลายเป็นคนที่ทรงพลังและน่ากลัวขึ้นมาในทันที เมื่อสองวรยุทธ์ปะทะกัน ยออุนก็เล็งไว้ที่จุดบอดของวรยุทธ์หมัด แต่ศัตรูเองก็คิดเช่นเดียวกับยออุน และเล็งไปโจมตีที่จุดบอดของ 24 กระบี่มารเช่นกัน จากนั้นยออุนก็พลาดท่าโดนโจมตีเข้าที่หน้าอก และตามมาด้วยหมัดของซาฮินโถมโจมตีใส่ยออุนจากทุกทิศทาง ยออุนได้เปิดม่านปานคุ้มกายป้องกันตัว เขาถูกกระแทกและไม่อาจป้องกันหมัดของซาฮินได้ เจ้าคิดว่าจะป้องกันหมัดของข้าได้งั้นเหรอ ฮ่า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  หมัดของซาฮินนั้นทรงพลังมากๆ ร่างกายของยออุนถูกผลักกลับ และวรยุทธ์ของเทพปราบก็ทรงพลังมากๆ พลังปราณของซาฮินสูงกว่ายออุน ยออุนพยายามป้องกัน แต่ในที่สุดดาบเหล็กหิมะก็ทนไม่ไหวและได้แตกออก เจ้าแข็งแกร่งก็จริง แต่พลังปราณและวรยุทธ์ของข้าเหนือกว่าเจ้าวะ ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นหมัดของเขาก็พุ่งกระทบดาบของยออุนจนแตกกระจาย และได้ฝังเข้าไปในร่างกายของยออุนอีกด้วย บ้าเอ้ย ยออุนพยายามที่จะป้องกันแล้ว แต่เศษดาบนั้นได้ทะลุปราณคุ้มกาย และฝังเข้าตามร่างกายของยออุน ซาฮินไม่ปล่อยโอกาสนี้เขาชกเข้าไปที่ท้องของยออุนอีกครั้งทำให้ยออุนน้ำลายกระอักออกมาและถูกต่อยจนกระเด็นออกไป ยออุนพยายามใช้ปานที่เท้ากดตัวลงเพื่อหยุดการกระเด็นจนพื้นแตกเป็นรอย และซาฮินก็กล่าวต่อ หมัดนั่นข้าตั้งใจจะฆ่าเจ้าเลยนะนั่น แต่ไม่คิดว่าเจ้ายังรอดสมแล้วที่เป็นถึงองค์รัชทายาทซูดเสียงของยออุนหายใจเข้าลึกๆ ร่างกายของเขาเริ่มมีไอน้ำและได้ผลักพลังปราณหมัดออกมาจากกายเขา เจ้าคิดเหรอว่าวรยุทธ์ของมารกระบี่จะเอาชนะข้าได้ เจ้านั่นรู้จัก 24 กระบี่อย่างนั้นเหรอ ยออุนตกใจที่ซาฮินพูดเหมือนรู้จักวรยุทธ์ 24 กระบี่มารดี ซึ่งเขาต้องรู้แน่ๆ มันก็ไม่แปลกเพราะลูกหลานของนิกายพยายามศึกษาวรยุทธ์เทพดาบ ซึ่งทายาทของเทพดาบเองก็คงพยายามศึกษาวรยุทธ์ของมารกระบี่เช่นกัน เขาแข็งแกร่งจริงๆ ข้าคงใช้ 24 กระบี่มันชนะเขาไม่ได้แล้ว จากนั้นซาฮินก็พูดจาโอ้อวดกับยออุน จากการปะทะกันเมื่อครู่ก็บ่งบอกแล้วว่าวรยุทธ์ของนิกายเทพเทวบุตรมารไม่อาจจะเอาชนะวรยุทธ์เทพดาบได้ หยุดต่อต้านแล้วตามข้ามาซะดีๆ ซาฮินเดินไปหายออุน เขาคิดว่ายออุนคงหมดแรงต่อต้านเขาแล้ว แม้จะคายพลังงานหมัดของเขาได้ แต่ร่างกายของยออุนก็เต็มไปด้วยเศษดาบที่ปักตามร่างกาย เขาบาดเจ็บสาหัส และเมื่อมีไอน้ำที่ร่างกายของโยอุนหยุดลง โยอุนก็ได้จ้องไปที่ตาของซาฮิน หืม ในตาของเจ้ายังไม่ยอมแพ้ ดวงตาของโยอุนนั้นไม่เคยยอมแพ้ เขาดูจะฮึกเหิมกว่าตอนแรกเสียอีก เฮ้อ จะบอกว่าวรยุทธ์ของนิกายข้าด้อยกว่าของเทพดาบงั้นเหรอ เจ้าพูดอะไร จะตายแล้วอย่างโง่ไปหน่อยเลย ซาฮินชะงักและตกใจในสิ่งที่เขาเห็น เพราะชิ้นส่วนดาบที่ปักตามร่างกายของยออุนค่อยๆถูกดันออกมาจากบาดแผลของเขา และที่น่าตกใจหนักเข้าไปอีกคือ รอยแผลทุกรอยก็เริ่มสมานแผลกันได้อย่างรวดเร็ว น่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ราวกับว่ายออุนไม่ใช่มนุษย์ ซาอินตระหนักได้ว่าเพราะสัญชาตญาณว่ายออุนเป็นศัตรูที่ไม่อาจปล่อยให้มีชีวิตรอดไปได้ และเขาคงจับยออุนเป็นตัวประกันไม่ได้แล้ว เจ้านี่อันตราย มันไม่ใช่มนุษย์ ซาฮินเปลี่ยนใจทันที เพราะเขารู้ว่าคงไม่อาจจับยออุนเป็นตัวประกันได้อีกแล้ว เขาต้องสังหารยออุนทันที ก่อนที่ยออุนจะฟื้นตัวเองเสร็จ ซาฮินได้ใช้วรยุทธ์หมัดพลังปราณของเขา พุ่งตรงหมายสังหารยออุน ตายซะ เจ้าสัตว์ประหลาด และในตอนนั้นเองสายรัดข้อมือสีดำของยออุนก็เริ่มแตกออก และรวมกันใหม่เป็นกระบี่สีดำ น่ะ นี่มันอะไรกัน ยออุนคว้ากระบี่สีดำนั่น จากนั้นพลังปราณที่ดูทรงพลังสีดำมหึมาปรากฏออกมา พลังปราณสีดำนี่มันอะไรกัน พลังปราณสีดำทมิฬนั่นถูกปลดปล่อยออกมาจากทั่วร่างกายของยออุน และกลายเป็นปราณกระบี่พุ่งเข้าโจมตีซาฮิน ปราณสีดำนั้นแยกออกเป็น 24 เส้น และรวมกันกลายเป็นสีแดงดำเส้นเดียวกัน เป็นไปไม่ได้ หมัดของซาอินแตกละเอียด แขนทั้งสองข้างถูกผลักขึ้น แล้วกระบี่สีดำนั้นก็พุ่งแทงไปที่หน้าอกของเขา ออก และไม่นานร่างกายของยออุนก็พุ่งผ่านร่างของซาฮิน ซาฮินได้หันไปมองทางยออุนอย่างช้าๆด้วยความไม่เชื่อสายตาและได้พูดว่ามีวรยุทธ์กระบี่แบบนี้อยู่ได้ยังไง ซาฮินไม่ได้ทันได้พูดจบ เลือดของเขาก็ไหลทะลักออกจากปาก และเขาก็ฟุบลงไปที่พื้น หน้าอกของเขามีรูขนาดใหญ่ จากนั้นยออุนก็มองไปที่เขาและบ่นพึมพำ นี่แหละคือวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายเทพเทวบุตรมาร ตอนที่ 206 อาการของลีฮามยองนั้นสาหัสมาก เขาสามารถหมดสติได้ตลอดเวลา แต่เขาก็ยังวิ่งต่อไป เขาได้ต่อสู้กับซาฮินมาแล้ว ทำให้รู้ว่าศัตรูแข็งแกร่งเพียงใด ถ้าเขาช้าเกินไป รัชทายาทอาจมีอันเป็นไปได้ เขามาถึงลานฝึกและเห็นกลุ่มนักรบที่กำลังถือคบเพลิงวิ่งมา องครักษ์ซ้ายลีฮามยองขอรายงานท่านประมุข ลีฮามยองรีบเข้าไปหาท่านประมุขจอนยูจง เขาแทบจะคุกเข่าไม่ไหวแล้วเหล่านักรบเห็นภาพนั้นต่างรู้สึกไม่ดี เพราะลีฮามยองเป็นถึงใน10นักรบที่ทรงพลังที่สุดในนิกาย หากเขายังบาดเจ็บหนักขนาดนี้ แสดงว่าศัตรูนั้นแข็งแกร่งมาก ศัตรูอยู่ที่ไหน ที่หอตำรายุทธรัฐทายาทกำลังต่อสู้อยู่กับหกปรมาจารย์เทพดาบ ท่านรีบไปเร็วองครักษ์ซ้าย เพราะการบาดเจ็บทำให้ลีฮัมยองฟุดลงไปกับพื้น หัวหน้าองครักษ์รามาคิมได้รีบไปดูอาการและส่งเขาไปที่โรงหมอ สำนักหกปรมาจารย์เทพดาบเลยประมุขนิกายสีหน้าเคร่งขรึมหลังรู้ว่าศัตรูเป็นใครและพยายามรีบไปหอตำรายุทธแต่หัวหน้าองครักษ์เข้ามาขวางก่อน ช้าก่อนนายท่าน ท่านรามาคิม หมายความว่ายังไงประมุขได้ถามกลับไปที่รามาคิมแบบไม่สบายใจ และรามาคิมก็ได้ส่งกระแสจิตกลับนายท่านอาการบาดเจ็บภายในของท่านยังไม่หายดีข้าจะนำทางไปก่อนเอง ไม่เป็นไรซอนยูจงพยักหน้า และผู้อาวุโสอื่นๆก็แยกตัวกันออกไปตามประตูทางเข้าทั้งสี่ผู้อาวุโสที่ติดตามองค์ประมุขคือผู้อาวุโสที่สี่จายิมยอง และผู้อาวุโสที่10ยินมูฮา รามาคิมรีบตรงล่วงหน้าไปที่หอตำรายุทธพร้อมกับผู้อาวุโสอีกสองท่าน ท่านประมุขจะตามไปที่หอตำรายุทธเสริมอีกที โดยถือกระเป๋าที่ลีฮัมยองทำตกไว้มาด้วย นำสิ่งนั้นมาให้ข้าขอรับนักรบคนนั้นได้หยิบกระเป๋าและถวายให้แด่องค์ประมุขซอนยูจงสั่งให้เปิดกระเป๋าทำให้เห็นหนังมนุษย์ที่ถูกตัดถูกเก็บรักษาไว้เป็นเวลายาวนาน นี่คืออะไรกัน ประมุขนิกายไม่เคยรับรู้การมีอยู่ของห้องฝึกลับใต้ดิน ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าแผ่นหนังนี้คืออะไร แต่ที่แปลกคือในกระเป๋าไม่มีตายุทธของมารกระบี่สำหรับรามาคิมก็สมแล้วก็สมญาเทพสายลม เขาเคลื่อนที่ไปที่หอตำรายุทธได้เร็วกว่าผู้อาวุโสอื่นๆ เป็นไปได้ยังไง รามาคิมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาคิดว่ายออุนคงกำลังลำบากในการรับมือกับศัตรูที่เป็นถึง1ใน6เทพดาบ แต่สิ่งที่เขาเห็นคือยออุนพุ่งทะลวงผ่านร่างของศัตรูด้วยลำแสงสีดำวรยุทธ์นั่นมีอยู่จริงๆด้วย และเขาก็ใช้ขั้นสมบูรณ์ได้ แทบจะไม่มีข้อบกพร่องในวรยุทธ์ที่ยออุนได้ใช้ไป ที่น่าตกใจกว่านั้นคือกระบี่ดำที่ยออุนใช้นั้น พอรามาคิมเห็นก็ทราบทันทีว่านั่นคือกระบี่ในตำนาน กระบี่ทมิฬมันไม่ใช่เพียงกระบี่สีดำเท่านั้น แต่ทั้งเล่มปกคลุมไปด้วยปานทมิฬทั้งหมด เขาตัวสั่นทันทีที่เห็นกระบี่เล่มนั้น กระบี่ทมิฬกระบี่ที่พวกเรารอคอย กระบี่นั่นต้องเป็น จากนั้นตัวกระบี่ที่แตกออกและรวบรวมกันใหม่เป็นกำไลข้อมือของยออุน ยออุนรู้สึกได้ว่าหัวหน้าองครักษ์รามาคิมได้มองเขาอยู่ เขาตกใจสะดุ้ง หัวหน้าองครักษ์ ซอนยออุนกัดริมฝีปาก เขาได้ใช้วรยุทธ์กระบี่เทพเทวบุตรมารกระบวนท่าที่5ในการจัดการศัตรูเพราะคิดว่าคงจัดการได้ก่อนคนอื่นจะมาถึง เขาไม่อยากเปิดเผยเรื่องที่เขาสำเร็จวรยุทธ์นี้รวมถึงกระบี่ของเขา แต่ตอนนี้กลับถูกรามาคิมเห็นเข้าแล้ว ท่านหัวหน้าองครักษ์เกิดอะไรขึ้น ผู้อาวุโสที่4จาคิมยอง มาถึงก็เห็นโยอุนยืนอยู่ข้างศพของซาฮิน แห่งหกปรมาจารย์เทพดาบ จาคิมยองคิดว่าพวกเขาต้องต่อสู้กันอยู่ แต่กลายเป็นว่าการต่อสู้มันได้จบลงแล้ว นี่มันบ้าชัดๆ เขาเพิ่งสังหารยอดยุทธของหกปรมาจารย์เทพดาบได้โดยลำพังงั้นเหรอ เขามันปีศาจชัดๆ เขาคิดว่าแค่ตอนที่เขาสังหารผู้อาวุโสมูจินวอนได้นั้นก็เป็นสัตว์ประหลาดแล้ว แต่เรื่องนี้ทำให้เขารู้ว่าตอนที่ยออุนสู้กับมูจินวอน ยออุนไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำ และยออุนนั้นทรงพลังเหนือกว่าเหล่าผู้อาวุโสไปไกลแล้ว ผู้อาวุโสที่10ยินมูฮาก็ตามมาอีกที นางรีบมาหายออุนอย่างรวดเร็ว เพราะห่วงเป็นถึงความปลอดภัยของยออุน องค์รัชทายาทท่านไม่บาดเจ็บใช่ไหม ข้าไม่เป็นอะไร เพราะการบาดเจ็บของยออุนนั้นถูกนาโนรักษาแล้ว สิ่งที่เขากังวลคือหัวหน้าองครักษ์ได้รู้ถึงความลับของยออุนแล้ว ยออุนได้ยินจากองครักษ์ซ้ายว่ารามาคิมนั้นเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ต่อองค์ประมุขนิกายอย่างมาก รัชทายาทดีแล้วที่ท่านปลอดภัย กลายเป็นว่ารามาคิมไม่ได้พูดอะไร เพียงไถ่ถามความปลอดภัยกับยออุนเท่านั้น ไม่ได้พูดถึงวรยุทธ์กระบี่ทมิฬที่ยออุนใช้ เขาคิดอะไรอยู่กัน จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม